他录像可能是。
ครับแล้วก็เป็นเครื่องปอกเปลือกกุ้งนะครับเดี๋ยวเขาจะลองให้ดูว่ามันทำงานยังไง
ใส่ตรงไหน จะหล่นลงมา ต้องใส่ข้างบนใส่ข้างบน
มันในสมุดนะครับ อันนี้เป็นรางเอาไว้คัด แล้วก็อันนี้เป็นรางเอาไว้รองกุ้งครับสามชิ้นนี้มันจะประกอบอยู่ด้วยกัน แล้วก็1ชั่วโมงทำได้ 250 กิโลต่อ1ชั่วโมง
แล้ว มันจะมีผลต่อสภาพเนื้อไหมเนื้อที่เรา
然后肉呢怎么样？
肉的。
对，那蟹肉的。如果我用这一季的这蟹肉是怎么样？就是还好吗？还是
也可以吧，这个肉也可以吧。
เนื้อก็ ปกติครับไม่ได้เสียหายอะไรแล้วก็ จากที่คัดมาเมื่อกี้ก็100%ไม่มีเปลือกเหลืออยู่เลย ครับ อาจจะ มีขาบ้างนิดหน่อยครับ แต่ว่าเปลือกค่อนข้างจะแกะได้ แทบจะ100%แต่ส่วนมากจะเป็นขาครับที่ แกะได้ไม่ค่อยหมด ครับ ส่วนมากจะเป็นขา ราคาไม่บอกไม่ได้